ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมไม่งั้นผมจะส่งนักกล้าคนนี้ไปต่อยคุณถึงบ้าน ไม่อะพี่ผมไม่กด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  อะไรนะน้องน้องไม่กดเหรอเอ้ยไอ้น้องจัดการดิ เพราะฉะนั้นทุกคนอย่าลืมกดไลค์นะครับผมถ้าไม่อยากให้ชะตากรรมเดียวเหมือนน้องคนนั้นนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ เฮ้ยเพื่อนตื่นมาได้แล้วเล่นเกมกันเร็วทีมต้องการนายเนี่ยเพื่อน
โอ้ย
เร็วเพื่อนมาเร็วมาเร็ว
โอ้ยง่วงง่วงง่วงอยากนอนจะนอน
เฮ้ยกล้องกับคือตื่นมาเล่นเกมตื่นมาเล่นทั้งคู่เลยตื่นมาตื่นได้แล้ว
โอ้ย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 เจ็บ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 
เออเด็ก
ขอโทษครับผมไม่ได้เสียงดังครับผมขอโทษครับผมไม่ได้กระทืบบนเตียงผมไม่ได้กระทืบน้องครับ
ๆพ่อยังไม่ได้พูดอะไรเลย
อ๋อไม่
พ่อจะบอกว่าพ่อ อาจจะวันนี้จะมีพี่เลี้ยงมานะพ่อจะไม่อยู่
อ้าวพ่อไปไหนพ่อที่พวกเราแล้วเราจะกลายเป็นเด็กไม่มีพ่อไม
อ้าวอ้าวอ้าวทำไมอ่ะพ่อไปไหน ไม
ไม่ใช่ไม่
่
่
ใช่ไม่ใช่
ไม่ไม่อ้าว
อ๋อไม่ใช่เหรอ
อ๋อพ่อจะไปเที่ยวพ่อจะไปเที่ยวกับเพื่อนอ่ะ
ทำไมอ่ะพ่อ
เอาแล้วพวกผมอ่ะ
อ้าว ไม่เอาผมด้วยอะ
เดี๋ยวมีพี่เลี้ยงมา
โอ้ยอยากไป
อ๋อ
อ๋อ
ด้วย
เอ้ย
ไม่ดุใช่ไหมครับ
มันมีแต่ผู้ใหญ่ไม่ดุไม่ดุ
ใจดีไหมใจดีไหม
ใจดีแหละมั้ง
ทำอาหารอร่อยเท่าพ่อเปล่า
อ่า
อ่าอะไรอะไรอะไรของพ่อ
อร่อยอร่อยด้วยเราอยากกินอาหารอร่อยไหม
กะเพราอยากกินกะเพรา
อยากกิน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 กะเพรา
แป๊บนึงนะเราต้องหาของให้พ่อจำเราได้พ่อนี่กับ
ฮะ <laughs>
ไม่มีอะไรพ่อเอาไปว่าพ่อไปเที่ยวเถอะเร็วครับผมพ่อเร็วไปส่งพ่อ
พ่อพ่อพ่อ เราไม่ได้ก่อเรื่องอะไรพ่อไป
ไปส่งพ่อขึ้นรถกันไปส่งพ่อขึ้นรถกัน
แต่เหมือนพ่อจะกินกาแฟทุกวันเป็นลูก
ไม่มีอะไรพ่อไม่มีอะไรพ่อ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรพ่อ
เร็วขึ้นรถ
อ๋อไม่มีอะไรเนาะโอเคโอเค
นี่มาเร็ว ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับ
เมื่อกี้พ่อตาฝาดเมื่อกี้พ่อตาฝาด
งั้นงั้นพ่อไปก่อนนะ
โอ้ยเร็วๆเขารอกัน
อยู่อยู่
ครับ
อยู่
ดีๆล่ะเอ้ยบอกลาลูกก่อนไปนึง
เออ
พ่อไปครับบ๊ายบายครับผมเดินทางดีๆซื้อของมาฝาก
เอองั้น โอเคบาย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 
ครับพ่อ
พวกผมด้วยนะ
อยู่ดีๆอยู่ดีๆเป็นเด็กดีล่ะ
ครับครับครับ
ครับผมบ๊ายบายโอ้ยเราจะ
โอ้ย
ปลอดภัย
พ่อจะเป็นอะไรไหมอ่ะเขายกล้อเลย พ่อพ่อไม่เป็นไรใช่ไหมพ่อกลัวกลัว
บ๊ายบายครับไปแอบเร็วไปแอบเร็วก่อนที่พี่เลี้ยงมา
นี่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 แอบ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 
ก่อนที่พี่เลี้ยงมาเร็ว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 แอบแอบแอบห้องใต้หลังคาห้องใต้หลังคา
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ไอ้กดกดปิดปิด
เฮ้ยอย่าปิด โอเคโอเคนั่งนั่งนั่ง
ไอ้นี่นี่นี่แอบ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 
นั่งนั่งนั่งโอ้ยพี่เลี้ยงจะใจร้ายกับเราหรือเปล่าพี่เลี้ยงจะตีเราจะฆ่าเราหรือเปล่าเนี่ย
อืมขอให้ไม่นะ
แล้วเราเล่นของเล่นบนนี้กันพังก็ได้
นอนเลยดีกว่า
เอา
อ๋อไม่เล่นละเรานอน
เล่นคนเดียวก็ได้ โอ้ย เฮ้ยเรามาเล่นกันต่อดีกว่าไหมเราเบื่อแล้วอ่ะเราเริ่มเบื่อแล้ว นั่นดิไม่เอาพี่เลี้ยงใจร้ายเขาจะตีเราตายแน่เลยเนี่ยเขาจะมาตอนไหนเนี่ยแต่ไม่เอาเร็วๆนี้ได้ไหมอ่ะ
พี่เลี้ยงหรือเปล่า
เด็กๆมาเปิดประตูให้หน่อย
ฮะเขามาแล้วเขามาแล้วทุกคน
พี่เลี้ยงมาแล้วเหรอ
เราระวังตัวไว้ระวังตัวไว้โอ๊ยอย่าปิดไฟอย่าปิดไฟอย่าปิดไฟเปิด
ปิดไฟอย่าปิดไฟอย่าปิดไฟกลัวกลัวกลัว
โอเคเดี๋ยวเราลองลงไปเรากระดึ๊บไปนะ เขาใจร้ายหรือเปล่า
เฮ้ย
อุ้ยขอโทษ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 
เธออย่าติด
อุ้ยเขาอยู่หน้าบ้านเขาอยู่หน้าบ้าน
เขาอยู่หน้าบ้านเลยเขาอยู่หน้าบ้าน
เดี๋ยวจะลองไปคานเดี๋ยวแอบไว้นะแอบไว้นะเพื่อความปลอดภัย อุ้ยกดแล้วโอเคพร้อมไหม3 2 1เฮ้ย แอบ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 
นายไม่ได้เปิดประตูอะ
แอบแอบแอบ
เออ
การหายใจเขาจะได้ไม่เห็นเราฮึบ
เออ
แอบทำไม
อ้าวเห็นเหรอพี่เห็นผมได้ไงอ่ะ
ทำไมเขาเห็นนะพี่เห็น
นี่ไม่ใช่ผี
ผม
ผมได้ไงเออพี่เห็นได้ไง
นะ
นั่นดิพี่เห็นได้ไง
พี่มีพลังวิเศษเหรอ
นั่นสิ
เห็น
อ๋อเห็น
พลังวิเศษ
พี่ควรจะเป็นพี่เลี้ยงใช่ไหมแบบพี่เลี้ยงที่ใจดีใจดีไหม
ใช่ใจดี
ใช่ไหม
ใจดีเย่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 เราได้พี่เลี้ยงใจดีเราได้พี่เลี้ยงใจดีเย่เย่เอาล่ะพี่ผมหิวข้าวแล้วช่วยทำอาหารให้ผมกินหน่อยพ่อบอกว่าพี่ทำอาหารอร่อยมากไหนอยากเห็นอยาก
เย่เย่เย่ใจดีเย่ หิวข้าวใช่ใช่ใช่หิวข้าวมาก
นั่งนั่งนั่ง
เห็น
กะเพรากะเพรากะเพรา
นั่ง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 
กะเพราเอากะเพราหมูกรอบใส่
โอ๊ยนั่งไม่ได้
ไข่ดาว
ไข่ดาว2 ฟอง
อะไหนกะเพราอ่ะ
ไข่ดาวสามฟอง
ไหนกะเพราอ่ะ
ทำไมมีแค่ไข่ดาว
นั่นนี่ทำไมให้แค่ไข่ดาว
เอ้าพี่ขโมยไข่ดาวผม
ก็กินแค่ไข่ดาวนี่แหละเด็ก
เนี่ย เอาทำไมอ่ะ
เด็กอยู่
เอา
เด็กมันต้องกินอาหารที่มันมีโปรตีนหรือเปล่ามันต้องกินเนื้อกินอะไรแบบนี้แต่พี่ให้ผม
จะได้โตเร็วๆ
กะเพรา
ไข่ดาวอันเดียวเนี่ย
อันนี้ก็อร่อยลองกินดู
อยากได้แม็กกี้
เนี่ย
ขอแม็กกี้ได้ไหมแม็กกี้
ไม่มี
เอ้าแล้วทำไมอ่ะโอ้แหละ
นี่พี่โชว์ของโปรดผมนี่ไงในตัวผมมี
ไม่เห็นอร่อยเลยอ่ะ
โอ้ติดด้วย
พี่โชว์ใส่แม็กกี้ไหม
เอามาเร็วหยอดแม็กกี้หยอดแม็กกี้ชิปมาเร็วหยอดแม็กกี้
ชึบชึบชึบใส่ใส่
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ใส่แล้ว
เอาให้ด้วยอย่าวนมือเลย
<laughs> หยอด
ใส่เออ
เพราะเด็กกินแม็กกี้ได้ใช่ไหม
อ่า
กินได้แหละแต่ก็ตายนะ
อ่ะ
ฮะ
โอ้
อ่า
กินแล้วตาย
มันไม่กินแล้วใครจะกินก็กินจะไม่กินแล้ว
จริงไม่กินแล้วไม่กินแล้วใครกินก็กิน
ไม่กินแล้วไม่กินแล้วเอาแม็กกี้ไม่ได้เอาแม็กกี้ไม่ได้ไม่เอาแล้วผม
จริงจริงจริง กล้องนายจะฆ่าเราเหรอ
ไม่ก็มันอร่อยอ่ะ
กินขนมในตู้เย็นไหมกินขนมในตู้เย็นกันกินขนมในตู้เย็น
กิน
ไปกินขนมในตู้เย็น
เอ้ยห้ามกินขนม
เออทำไมอ่ะ
เอ้า ทำไมอ่ะ
ห้ามกิน
ทำไมทำไมทำไม
เอ้าทำไมพ่อ
เด็กห้ามกิน
แต่พ่ออุตส่าห์
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
ซื้อมาให้นะ
ไม่พ่อเองอ่ะค่ะห้ามห้ามไว้
เอ้า
ห้ามกิน
เอา
ใช่เหรอใช่เหรอ
อ้าว
ใช
ใช่เหรอเออ่ใช่เหรอ
ครับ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 
โอ้ยโอ้ยเขาได้ยินเขาได้ยิน
เรารับทราบครับผมรับทราบครับครับครับผม
โอเคโอเคครับผมครับผม
เล่นเกมนะกันเล่นเกมดูทีวีดูทีวีการ์ตูนการ์ตูนเร็ว
เกมเกม
ดู
ดูการ์ตูน
เออแล้วการ์ตูน
ทำไมไปนอนเลยตอนเที่ยงแล้วเนี่ยเข้านอน
อ้าว
ฮะ เอ้า
มัน
ถ้าเที่ยงจริงนะพระอาทิตย์ไม่เห็นแล้วอ่ะ
ไม่เชียง
<laughs> มันอยู่ไหนเนี่ย
พระอาทิตย์
ใช่
ตื่นแล้วแต่
ตอนเที่ยงจะอยู่ด้านบนไง
พระอาทิตย์หายไปเลย
มันเพิ่งไอ้นี้เองนี่มันเพิ่ง เพราะผมเพิ่งตื่นได้2 ชั่วโมงเองเนี่ย
ไม่เป็นไรต้องไปนอนนอนนอนตอน
2-3 ชั่วโมง
เราเรา
เที่ยง
เราตื่นสายหรือเปล่าพี่โช
เด็กต้องนอนตอนเที่ยง
เอา
ไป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 
นอนก็ได้
ครับผมก็ได้ก็ได้ครับก็ได้ครับ
นอนก็ได้นอนก็ได้
โชคปิดคอมด้วย
ยอมก็ได้ยอมก็ได้
ปิดคอมปิดไม่ได้ครับผม พี่
เล่น Minecraft ทิ้งไว้อ่ะ
นอน
ครับครับ
เข้าจนกว่า
เอา
ครับ
พวกเองจะนอนอ่ะ
ครับ
ครับครับครับกลัวแล้วกลัวแล้ว
หลับยังทำไมเด็กคนนี้ยังลืมตาอยู่เลย
นอนแล้ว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 
นอนแล้วครับนอนแล้วครับพวกนายเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
ไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
เอางี้ไหมเอางี้ไหมอ่ะเราแอบหนีออกจากบ้านกัน
เราไปทางไหนอะ
นี่เดี๋ยวตามมานะเดี๋ยวตามมานะเดี๋ยวนี่ฉันเดี๋ยวเราไปซื้อขนมกันเรา ฉันแอบตังค์พ่อไว้ 50 บาทบนห้องใต้หลังคาแล้วทีนี้ปุ๊บเราก็จะลงมาแล้วเราอย่าลืมนะเรามีของเล่นรถอยู่หลังบ้านของพวกเราอ่ะ
อ่า อ๋อ
ใช่
อ๋อเออจริงด้วย
พร้อมยังพร้อมยังปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปวิ่งมาวิ่งมาเร็วเร็วเร็ว
อ่า
เฮ้ยเสียงใครเปิดประตูวะ
เมียวเมียวเมียว เมียว
เอ้า
เสียงแมวเมียวไอ้คือตัวจับเมียว
เอ้า เด็กคนอื่นหายไปไหน
อ๋ออ๋อเขาไปเข้าห้องน้ำกันครับ
เมียวเสียงแมวเสียงแมวเปิดประตูเมียว
หรอ
ใช่ครับใช่ครับ
เฮ้ยใครทุบอะไรวะ
เมียวเมียวเมียว
ผมแมวเหรอวะ แล้วไปแล้วไป
เร็วเร็วเร็วออกมาออกมาเร็ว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 ปิดกระจกใครมีกระจกอะกระจกอยู่ที่ใครอะ
มีกระจกอีกอันนะ
จอกโอเคพร้อมไหมเฮ้ยทุกคนตามมาทุกคนตามมาเราต้องไปกันหลังบ้าน
มันติดตา
เราจะเจ็บไหมเฮ้ย
โอเคโอเคโอเค
อุ๊ยพี่โชว์แข็งแรงจังเลย
โอเคหลังตรงนี้หลังบ้านมันมีหลังบ้านมีรถของเล่นเราอยู่พร้อมไหมโดดนะ3 2 1 ปึ๊บโอ้ยเจ็บโอเคเรา
โชว์นายแข็งแรงมาก พร้อมพร้อม สอง ปึ๊บ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปเร็วเร็วเร็ว
เอารถออกเอารถออกเร็ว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 ไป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 
ขึ้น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 
เข้าบ้านดิ
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วใครจะอยู่ก็อยู่ผมไม่อยู่แล้ว
ไปแล้ว
โอ้ยพี่เลี้ยงใจร้ายจังเลยอ่ะรถ
จริงจริงจริงโอ้ยรถเตี้ยไปรถเตี้ยไป
เปียก เราไปเซเว่นกันวิ่งไปเซเว่นเร็ว
ไปขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงขอบได้
เฮ้ยเฮ้ยรอด้วย
ไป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 
ไปไปไปเร็ว
เร็วกล้องรีบมา เร็วเร็วเร็วรีบไปเซเว่นกันรีบไปเซเว่น เราจะไปซื้อขนมแล้วก็เราไปที่สวนสาธารณะกันสนามเด็กเล่นอ่ะสนาม
อยากกินช็อกโกแลต
โอเคโอเคโอเค
เด็กเล่นข้างโรงพยาบาลอ่ะ
ได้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 
กินช็อกโกแลตกันหน่อย
ใช่ใช่มา
จริง
ที่ซื้อ
อุ้ยแบ
อุ้ยเด็ก
ของหน่อยครับ
ทแมน
น้อยว่าไง
แบทแมนแบทแมนเราซื้อของกับแบทแมนโอเคซื้อของหน่อยครับซื้ออะไรดี
แบทแมนแบทแมน อ๋อโอเคโอเค
ไข่ดาวไข่ดาวไม่เอาไข่ดาวแล้วไม่เอาไข่ดาวแล้วคืนไข่ดาวครับคืนไข่ดาวไม่เอาไข่ดาวแล้ว
อุ้ยแม็กกี้เข้าไปแล้ว
พี่ครับพี่ครับพี่ครับ
ครับ เทนเรียกตัวแล้วผมต้องรีบไปกอบกู้โลก
แม็กกี้นี่กินแล้วตายไหมครับ
เบนเทนเรียกตัวแล้ว
เป็นเทนเรียกตัว
ไม่เอา
เร็วๆ
โอ้
เอาอะไรดีเอาเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์
เอาเบอร์เกอร์
พี่ครับพี่ครับพี่ครับ
เบอร์เกอร์นั้นเอาไม่ได้ โอริโออะไร
พี่ครับแม็กกี้กินแล้วตายไหมครับ
มีอะไรบ้างครับ
นั่นดิแม็กกี้กินแล้วตายไหม
ตายครับ
โอ้
ไม่กินแล้ว
กล้องนายกินไปเยอะเลยอ่ะ
โอเค
นั่นดิผมกินทุกวันเลย
นี่พอแล้วเรากินแค่นี้ว่าเรามีเบอร์เกอร์เรามีโอริโออ่
อืม อื ม
กินมาสี่อย่าง
ะทั้งหมดกี่บาทครับ
หมดกี่บาทครับ
ทั้งหมดเหรอครับแป๊บนึงนะไข่ดาวสองแล้วก็
ไม่นับไข่ดาวได้ไหมครับเอาไข่ดาวผมเคยหยิบมาครับ
ไม่นับไข่ดาว
เอาทิ้งไป
ผมมีฮอทดอกคุกกี้
ครับ
ชีสแล้วก็ทาโก้
ทั้งหมดนะครับ20 บาท
อุ้ย
20 บาทอ่ะให้50 บาทเลยครับผม
ถูกจังเลย
ราคาเด็กน้อย
ให้ 50 บาทเลยครับ
มี 50 บาทครับ
ไม่ต้องทอนครับไม่ต้องทอน
ขอบคุณมากครับไม่ต้องทอนครับผม
โอ้ให้ทิปด้วยเหรอครับขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ครับไปกอบกู้โลกละ
ไปเร็วเราไปสนามเด็กเล่นกันต่อเราไปหาเพื่อนที่สนามเด็กเล่นกัน
ไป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  กล้องนายหายอ๋อกล้อง
เฮ้ยนั่นไง
เฮ้ยนายเป็นใครเนี่ย
อยู่ข้างใน เออนายใครอ่ะ
นายใครเนี่ย
ไปอ่ะ
ว่าไงเรา
ไปเล่นกันไหม
ไปเล่นกันไปเล่นกันไปสนามเด็กเล่นกัน
ไปกำลังจะไปสนามเด็กเล่นเนี่ย
ไปไปเล่นไปเล่น
ไปเราไปสนามเด็กเล่นกัน
อ๋อไปไปไปเราไปด้วยกันเราไปด้วยกัน
ฟืบนี่สนามเด็กเล่น คิดว่าวันนี้เพื่อนจะมาเยอะไหม
น่าจะเยอะนะ
น่าจะเยอะน่าจะเยอะนี่เราได้เพื่อนเพิ่มมาด้วยอีกหนึ่งคน
นี่นายชื่ออะไรเหรอ
เราชื่อก้าว
เก้า
อ๋อ
อ๋อสวัสดีเก้า
เลียยอนเก้าหรือเปล่า
สวัสดีเก้า
เฮ้ยสวัสดีเพื่อนเพื่อนสวัสดีเพื่อนเพื่อนเราเล่นด้วยนะเราเล่นด้วยนะ
โอ้ยเพื่อนเยอะมาก
เดี๋ยวนะเรามีเพื่อนผู้หญิงด้วยเหรอ
เออเรามีเพื่อนผู้หญิงด้วยเหรอ
สวัสดีเธอชื่ออะไรอ่ะ
อันนี้ใคร
เราชื่อ เราชื่อโชกุน
ชื่อโชกุนเอ้ยชื่อเหมือนเราเลยชื่อเหมือนเราเลย
ชื่อเหมือนนายเลยชื่อเหมือนนายเลยแฟนนาย
จริงเหรอ
ใช่ใช่เราเป็นเราเป็นแฟนกันนะอ่ะเราเป็นแฟนกันนะเรา
เอา
นี่เราจีบด้วยเครื่องเล่นเกมเราจีบด้วยเครื่องเล่นเกมอ่ะเราชอบเธอนะเราเป็นแฟนกันเถอะ
โอ้ยเราพอดีเราไม่เล่นเกมอ่ะขอโทษด้วย
โอ้ยเจ็บไม่เป็นไรกินขนมดีกว่าเร็วเรามาเล่นกันดีกว่ามาเล่นกันดีกว่า
เราไม่ได้หยิบอะไรมาเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรกินกันแบ่งกันแบ่งกันเอาไปเอาไปเร็วอ่ะ
แบ่งบ้าง
ทาโก้ทาโก้เอาไปเอาไป
1 hour later.
เย้
เฮ้ยอะไรเอ้ย
แหมมาอยู่ที่นี่กันเองสินะ
พวกนายช่วยเราด้วยคนนั้นเป็นพี่เลี้ยงใจร้าย
จะกลับไม่กลับ
พวกนายช่วยเราด้วยจัดการเราจัดการให้หน่อยเขาเป็นพี่เลี้ยงใจร้าย
ไม่กลับ
ไม่กลับไม่กลับพี่ใจร้ายโอ๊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 ยอย่าอย่านะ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 อย่าทำเพื่อนผมอย่าทำเพื่อนผมอย่าทำเพื่อนผม
ไม่นะไม่นะ
กลับบ้าน
กลับก็ได้กลับกลับกลับก็ได้ครับ
ก็ได้ครับ
ครับครับครับผมกลับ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 
ก็ได้
กลับครับผมกลับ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 ครับผมไปยกรถกลับไปไปครับผมแล้วเรานายรีบกลับมาเร็วมันฆ่าเพื่อนเราหมดแล้ว
ฉันวางรถไม่ได้
ช่างวันแล้วเราก็ไป
ขวาชิปขวา
ไปไปเร็วเร็วกลับบ้านครับผมกำลังกลับครับกำลังกลับครับ
น้ำมันรถฉันหมดน้ำมันรถฉันหมด
ไม่เป็นไรครับแล้วมานี่มานี่ครับเร็วครับ
เดี๋ยวนะรถแบบนี้มันมีน้ำมันด้วยเหรอ
ผมขอโทษครับผมขอโทษครับ
ขอโทษครับ
ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ
มีบทลงโทษ
ครับ
ให้มาตีคนละทีแล้วไปอยู่ในห้องน้ำจนกว่าจะถึงพรุ่งนี้ใช่ไหม
แล้วข้าวเย็นล่ะจะได้กินไหม
ไม่
ใช่
ไม่ได้กินข้าวเย็น
พี่ดูจัง
มา
เดี๋ยวเป็นพี่สุดอ่ะเดี๋ยวไอ้นี่ไอ้โอ้ยเจ็บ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 โอ้ย
เอ้า
เฮ้ยแป๊บนึงลืม
อุ้ยเขาหนัง
แป๊บนึงตีใหม่ครับตีใหม่ครับเมื่อกี้โดนถุงเท้ามันเอาถุงเท้ายัดตูดแล้วเอาอีกรอบครับเมื่อกี้มันเอามันขี้โกงแป๊บนึงครับตีน้องอ้องอีกรอบนึงครับมันขี้โกงมันเอาถุงเท้ายัดเข้าไปในตูดตีไหม
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยพอแล้วครับพอแล้วครับน้องผมเจ็บน้องผมเจ็บโอเคครับผมต้องอยู่ในห้องน้ำข้าวเย็นก็ไม่ได้กินหรอ
ใช่
จับเปิดประตูอย่าเปิดประตูอย่าเดี๋ยวก็โดนตีหรอกไม่ตีเจ็บที่ผายคนนี้อะไรไม่รู้นี่ก็คือเนี่ยฉันแอบโทรศัพท์พ่อไว้ในนี้เอาล่ะเดี๋ยวเราจะโทรหาพ่อกันนะจึ๊บชึบชึบ
ถ้าเกิดหิวห่อผมได้ผมมีของกิน
ฮัลโหลครับพ่อ
ฮัลโหลฮัลโหลว่าไง
พ่อช่วยผมด้วยครับรีบกลับบ้านมาได้ไหมพี่เลี้ยงใจร้ายมากเลยเขาตีพวกผมแล้วเขาก็ เขาฆ่าเด็กเขาฆ่าเพื่อนผมที่สาธารณะครับผมรีบมานะครับ
ได้เดี๋ยวพ่อรีบกลับ
เฮ้ยเร็วพ่อนายพ่อกำลังมานะอดใจรอไว้โอ้ยเจ็บตูดเจ็บตูดเจ็บตูดโอ้ยเจ็บตูดโอ้ยเจ็บตูดพ่อรีบมายังมาได้แล้วนี่นายหิวไหมนายหิวไหมเอาไปเอาไป
ฉันมีเนื้ออยู่
เฮ้ยพ่อรีบมาเร็วรีบมาทันทีเถอะขอร้อง มายังเนี่ย
มาต้อง
เฮ้ย
มาแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยนี่ไงตำรวจมาแล้ว เชิญเชิญครับผมเชิญครับเชิญครับ เฮ้ยพี่เลี้ยง พี่เลี้ยง
ไหนเกิดอะไรขึ้น
ฮะ
พี่เลี้ยง
หิวหิว
โอ้ย
ผมหิวครับผมไปทำอาหารให้หน่อยเร็วมาลงมาทำอาหารเร็ว เร็ว ลงไป และนี่ครอบครัวตำรวจคนนั้นครับผมที่ฆ่าเพื่อนผมครับ
ไปแอบด้านหลังไปแอบด้านหลัง
นี่คุณครับผม เราๆพี่เลี้ยงเด็กไม่ดีนะครับ
นิ่งๆครับอยู่นิ่ง
เออฉันไม่ได้ทำนะ
เขาขังผมไว้ในห้องน้ำของผมแล้วเขาฆ่าเพื่อนผมด้วย
เฮ้ยทำลูกผมเหรอเฮ้ยทำลูกผมเหรอ
ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับคุณพ่อใจเย็น
ครับค่อยๆพูดครับ
คุณพ่อใจเย็นกัน
จับมันไปเลยครับจับมันไปเลยครับ
ฉันไม่ได้ทำ
จับมันไปเลยครับไม่ได้ทำหรอ
มันมีสิทธิ์ที่ยังไม่พูดครับ
ไปหาการในสถานีตำรวจครับผมเร็วครับผมรีบจับไปรีบจับ จับไปดิครับพี่เลี้ยงครับไปครับ
เราไปคุยกันที่โรงพักดีกว่าครับ
พ่อ ที่หลังไม่เอาพี่เลี้ยงแล้วนะ ไม่เอาพี่เลี้ยงแล้วนะ
ได้นี่เอาซื้อมาฝาก
โอ้โหเบอร์เกอร์กินอิ่มแล้วครับ
เอาไป
ไปแล้วอ่ะ
ไหนแล้วเขาไปไหนแล้วเนี่ย
เขาไปไหนแล้ว
เขาโดนจับตัวแล้ว โอ๊ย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 โอ้โห โอเคครับโอเคครับผมนอนแล้วฝันดีครับผมฝันดีแล้วนอน